กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวต่ายเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ อยู่เฮือนอยู่ชานเฮ็ด เฮ็ดเฮือนเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮือนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องน้องสันติกำลังตัดเหล็กอยู่
สบายดีปลุง
อืม ตอนนี้ก็ก่อ หน้าบ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องสันติแล้วก็ พ่อน้องบิว
สบายดีพี่น้อง
อากาศกับ บ่หนาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้อากาศร้อน ตัวนี้คือว่าก่อแล้วแหละพ่อแม่พี่น้อง
อากาศวันเฮายามแลงแบบนี้ก็ฮ้อนฟ้าเถอะหมอแก่ข่าวน้าแซกอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแม่น นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้คือก่อแล้วเรียบร้อย
ฮักกะกอ นั่นแหละตอนแรกว่า
มือก่อนหั่นแหละ แล้วก็ไปก่อตัวนั้น น้องสันติก็ตัดเหล็กสิมาสอดหู
ให้น้องสติตอนเล็กมาแย่เลยกสิกออัดกับผู้สอดเล็กปอกแต่ละอันแต่ละอันกับผู้ตัวนี้พี่น้องเลยเพราะว่าเฮาก่อพระสาวแล้ว ก่อขึ้นมาได้ระดับสำคัญแล้วเพื่อว่าบนเฮาที่คานที่หยังก็ให้มันจับให้มันจ่องให้มันดึงใส่กันพี่น้อง
แม่นแม่นพ่อแม่พี่น้อง
กันสุด
เฮาก็หลังจากอืม ไปเอาไม้มากับเฒ่าแม่แล้วก็ดาบ่าวแหน่ ดาบ่าวน้าไผ่เฮาแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปเอาช่วยกันไปขนช่วยกัน แล้วก็มาแล้วก็พอดีมาเฮ็ด ช่วย พ่อน้องบิว
นะ
อืม
เอาแล้วแล้วพ่อ
มาเฮ็ดช่วยกันคนละไม้คนละมือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออ เอาปูนมาให้ก่อนมา ปูไปตักปูนไปเด้อ ตักมาลบสิคุให้
พ่อน้องบิวให้พ่อน้องสันติไปเอาปูนมาก่อน เราไปเอาไม้มามื้อเช้านี้เบิ่งสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง ไปเอาไม้มากับเฒ่าแม่มื้อเช้านี้กับอันน้าบ่าว เฮาเฮา ไปขนมา โอ้ โหน้องหมาลงไปนอน <laughs> ลงไปนอนนำอยู่ในอันน่ะ อันนี้คือเศษไม้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เศษไม้ที่ว่า เราเอามา มันเป็นมันเหลือจากอัน ที่ว่าเราทำสิเอาไปเฮ็ดบ้านนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องตัวนี้มันเป็นปีกเป็นเศษมัน เราก็เลยเฮ็ดเป็นไม้เส้น น้อยมาปาไว้ หามีแนวอยากเฮ็ดอยากทำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใช้ประโยชน์ได้อยู่ โอ้น้องสันติตักปูน อันนี้คือไม้ที่เฮาไปขนมาเมื่อเช้านี่พ่อแม่พี่น้อง เฮาไปเฮ็ดอันเฮาไป เอามากับน้าบ่าวกับน้าไผ่เฮาแหละพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้คือแบบถึกมันแมงมันหยังหั้นนะมันหักก็เลยเอามานำกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาเฮ็ดมาแล้วเรียบร้อยเลย นี่ ไปขนมากับน้าบ่าวน้าไผ่ แล้วก็เฒ่าแม่เฒ่าแม่เพิ่นก็อยากไปนำที่แรกว่าสิบ่ให้เพิ่นไปแต่ว่าเพิ่นอยากไปเพิ่นว่า เพิ่นก็เพิ่นก็เลยไปนำ เลยมาเฮ็ดช่อยกันกับพ่อน้องบิวแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามมื้อแลงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ้ยพ่อน้องบิวเพิ่นก็กำลังขูดเหล็ก น้องสันติก็ตัดอย่างเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งซี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> คันสิจ้างก็บ่มีเงินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดเอาเองนี่แหละ เงินบ่หลายบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าบ่มีดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีอยู่แต่มันบ่หลาย <laughs> ก็เลยเฮ็ดเอางบประมาณเรามันก็สิน้อยเนาะพ่อน้องบิว
แม่นแหละ
อืมเราก็เลยเฮ็ดเองคือว่าแหละเราก็พอเฮ็ดได้เราก็เฮ็ดไปนั่นแหละ
เพื่อ เพื่อความมั่นใจแต่พี่น้องก็เฮ็ดเองก็มั่นใจว่าขึ้นมาร้อย
<laughs> แม่นเราเฮ็ดเองเราก็เฮ็ดแบบละเอียดทุกขั้นตอนคือว่าแหละ
เฮ็ดละเอียดทุกขั้นตอนคันว่าคนอื่นเฮ็ดให้ยังว่า มันยังยันยันบ่คักซำซำเฮาเฮ็ดเองอันนี้เฮาเฮ็ดเองซำเฮาอยากได้ซำใจเฮามักพี่น้อง
แม่นแม่นแม่น
เอาเต็มที่
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เจ้าเจ้าครับเป็นประการใดก็ขอโทษขออภัยต่อพี่น้องเอ้ย
ถ้าผิดพลาดคำเว้าคำจาก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เฮาก็คือว่าแหละพ่อแม่พี่น้อง มือใหม่ <laughs> มือใหม่หัดขับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> อิหยังเป็นอิหยังก็บ่ทันรู้ทั่วถึงการพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พ่อน้องบิวเพิ่นก็ก่อให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ยังอีกแถวหนึ่งพี่น้องเอ้ยทางใน คู่กันนี่พอดีพอสำคัญเลยบัดนี้
ก็ก่อผาคู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้
ก่อก่อพระสาว ก่อพระสาวเทคาน สองแถวคู่กัน
อันนี้คือเป็นก่อแอล
แม่นแหละก่อแอลก่ออันนะเฮาต้องก่อพระสาวพี่น้องเอ้ยเพื่อว่าอยากให้คานเฮาใหญ่ คันเฮาก่อพระสิบเทคานเลยมันสิได้ มันสิได้คานคานใหญ่อยู่แต่มันหักมันมันจะงอยหน่อยเฮาต้องให้มันงอยอยู่สองก้อนคู่กัน
แต่ว่าเฮาก่อเฮาก่ออันก้อนเดียวฮะมัน แบบว่า บัดเทื่อหน้าเทื่อในไปยันโดนๆไปเลยยันมันทะลุพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อย่างตัวอย่างว่าถ้าเกิดว่า
เพราะมันรับน้ำหนักบ่ได้เด้
เฮาก่อก้อนเดียวนี่เปรียบเทียบใส่กับคานเทิงที่ว่าเฮาก่อผาขึ้นไปแล้วเฮาเฮาเฮาเทคานเทิงพี่น้องเห็นบ่มันมันจะมีแป้นรองอีกทางในอีกทางในอันทางทางในอันทางในเฮือนนี่ ประมาณสาม สามสิบเซนนี่แหละเพื่อว่า เพราะว่าอยากให้คานเฮามันใหญ่ขึ้นแล้วเฮาก็ต้องลองให้มันเพราะว่ามันบ่มีต้องตัวรองเด้อันนี้เฮาก่อแอลเฮาต้องให้เหยียบเต็มตีนสองข้างสองแข้งเลยมันจังว่า ให้ให้มันให้มันแน่นให้มันแข็งแกร่งพี่น้อง
แม่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพื่อความมาตรฐานคือว่าแหละ
แม่นแหละ
เวลาเราเอาดินเข้าไปก็แบบ
บ่บ่คือย่านมันมันเบมันแตกมันสุดมันหยังถือว่ามันใจลอยเลยพี่น้องเอ้ย
บ่ย้าน <laughs> บ่ย้านมันทะลุ แม่นแม่น
บ่บ่บ่ระแวงนะมันคันเฮาเฮ็ด น้อยหลายแหละ ขึ้นละขึ้นระแวงขึ้นญาติมันจนมันแตก <laughs> ญาติมันหัก อันนี้ถือว่าเฮ็ดแบบสบายใจเลยพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดแบบมาตรฐานคือว่าแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยยังบ่ได้เปิด
อืมป้าลุงเอ้ยเพิ่น อันนั้นป้าลุงชมปูนอยู่บ่ตายกะ
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีเพื่อนสุขุทุกคนนะพ่อแม่พี่น้องเด้อ วันนี้เฮาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยกันนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง หลังจากมาแต่เอาไม้แล้วเฮาก็ มาช่วยทุกคน เฮ็ด อันก่อผาแหละพ่อแม่พี่น้อง ก่อแอว พ่อน้องบีเป็นผู้ก่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาเป็นผู้ผสมปูน ให้ ควรเพราะว่าแนวก่อมันมีอันเดียว <laughs> แนวก่อมันมีอันเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลย เฮ็ดช่วยกันคนละอย่างคือว่าแหละ มาบ้านนี้ก็พักผ่อนกินส้มมะขามมะกะทันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องมากินสมบักทันนำกันพี่น้อง <laughs>
กินส้มมะกะทันพักพักผ่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ผักแดดผักหยกพี่น้องเอ้ยผักหยกอีกจักหน่อยหนึ่งก่อน
พักยกกินส้มมะกะทันก่อนอืมแซ่บๆนำกันพ่อแม่พี่น้อง
ฮ้อนๆอากาศฮ้อนๆไปสิกินก็เออโอเคอยู่พี่น้องเอ้ยคันอากาศเย็นเลยบ่บ่มักกินสมบ่ได้คันอากาศฮ้อนนี่อือบักกะทันบ้านเฮาพี่น้อง
แซ่บคัก มาเด้อพ่อแม่พี่น้องจวดๆนำกัน อืม น้องสันติ ปาดเถอะ กินสมโชบพี่น้องอีก อืม
อันนี้บ้านเฮาเอิ้นมะขามเจียงพี่น้องเอ้ยมะขามที่ว่า อีกสุดหนึ่งสุกเลยกันต้นนี้กำลังเป็นมะขามอ่อนมะขามน้อยเพิ่นเอิ้นว่ามะขามเจียงมะขามมะขามรอบสองพี่น้อง
อืม
อือหือ สุดยอดเลย
กุ้ยแจ่แบบนี้เลยผมพี่น้อง อืม มะขามน้อยผมพี่น้อง อืม เหมือนท่านกันเลยเนี่ย
แต่ยามนี้ รสชาติที่ไปกบหมูก็มันก็คือมะกะทัดนี่แหละพี่น้อง
วันย่ำนี่ฤดูมะขามท่านผมพี่น้องเอ้ย แซ่บเลยผมพี่น้องครับ
อือฮึ อ่าเด้อต้นนี้ก็คักคือกัน ต้นนี้แห้งจัด
มาเด้อมาเด้อผมพี่น้อง อืม มะขามน้อยใหม่ๆผมพี่น้องเอ้ย น้องสันติเขาก็เอามาจากต้น
อือฮึ
อืม
จิบยามมื้อแลงเลย อ่าเด้อ ขอบใจขอบใจ
กินสมแล้วก็มากอกันพี่น้องเอ้ย ก็เปลี่ยนพอน้องบิว มือก็ยังบ่อยากดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่ามืออื่นสิไปตัดไม้ยิบหมอเพิ่นนัดมืออื่นพ่อแม่พี่น้อง เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะเฮาสิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายด้วยเด้อพี่น้อง พบกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี